พูดไปจะมีใครเชื่อไหมว่านี่เราไม่ได้ใช้รองพื้นเลย แค่ใช้เซรั่มกับครีมกันแดด นี่เลยตัวแรกที่เราลงคือ Elite Care Water ตัวนี้เขาเป็น essence บวกกับเซรั่ม essence เขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นในผิว และเซรั่มของเขาบำรุงอย่างล้ำลึกกระตุ้นให้เซลล์ผิวทำงานได้ดีขึ้น แล้วนี่เลยที่ขาดไม่ได้คือกันแดดของ Elite Care เขาเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มปรับโทนผิว SPF 50 PA บวกบวกบวก แล้วทางคุณเอแคร์บอกเลยว่าตัวนี้เป็นกันแดดที่กันแก่ล็อกเซลล์ผิวไม่ให้แก่ก่อนวัยด้วยนวัตกรรม Time Lock แล้วคุมมันได้ยาวนานแบบไม่อุดตัน คืออยากบอกว่าพี่เอแคร์จือปากคือทำถึงมาก คือผิวสวย glow ไม่ไหวทุกคน แกพูดไปใครจะเชื่อคือครีมกันแดดทำผิวสวยได้ขนาดนี้อะแล้วนี่เลยคือใช้แค่ 2 ตัวนะจริง ๆ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาแต่งหน้ากันเลยจ้า ทาตาเขียนคิ้วไปเลย โบะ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 ทาแป้งไปหน่อยจ้า แล้วก็ดัดขนตาไปหน่อย ปัดขนตาอีกนิด จะสวยแล้ว จะสวยแล้ว แล้วก็จบสุดท้ายด้วยการทาลิปก่อนออกจากบ้านอะเติมแก้มอีกนิด เดี๋ยวสวยแล้ว โอเคทุกคน อันนี้ก็คือลุคที่ออกจากบ้านวันนี้ค่ะ และนี่คือสภาพผิวหน้าเราหลังจากที่เราเดินห้างไปหลายชั่วโมงมากแก ผิวดีเวอร์